สวัสดีจ้าเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูสองคนนะคะ คุณครูพี่นันแล้วก็คุณครูพี่ติ๋มนะคะ สำหรับวิทยาศาสตร์ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเรื่องอะไรที่เราเรียนไปแล้ว แล้วก็วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้า ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเรื่องที่สอง ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สามเนี่ยตั้งแต่ที่สอนไปแล้วเนี่ยจะมีด้วยกันสองเรื่องใหญ่ๆนะคะ เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องของแรงไฟฟ้าสอนไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องที่สองนะคะ ซึ่งเรื่องที่สองเนี่ยเนื้อหาจะเยอะหน่อยนะคะ ซึ่งเราก็เรียนไปแล้วด้วยนะคะสำหรับในเรื่องที่สองนะคะ เรื่องวงจรไฟฟ้าใกล้ตัวนะคะ เราก็เรียนเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายไปแล้วนะคะ ในคลิปวงจรไฟฟ้าใกล้ตัวคลิปหนึ่งแล้วก็คลิปสองจะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์วงจรไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะอธิบายเกี่ยวกับสัญลักษณ์วงจรไฟฟ้า แล้วก็การเขียนแผนวงจรไฟฟ้าแบบใช้สัญลักษณ์นะคะ นักเรียนสามารถไปดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคลิปวงจรไฟฟ้าใกล้ตัวคลิปที่สองสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในเรื่องของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่จะสอนในวันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบแปด นะคะ ขณะที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนักเรียนก็สามารถดูเนื้อหาในหนังสือเรียนหน้า เก้าสิบหก กับหน้าสิบ หน้า เก้าสิบแปด เนี่ยถึงหน้า เก้าสิบแปด เนี่ยไปพร้อมๆกับการดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ไปดูกันว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเป็นยังไงนะคะ และมันมีผลยังไงต่อวงจรไฟฟ้านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ เอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยก็ครูได้พูดถึงเซลล์ไฟฟ้าไปแล้วนะคะ เซลล์ไฟฟ้าก็คือเป็นเอ่อตัวนะคะแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้านะคะตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยก็เป็นการนำเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์มาต่อเรียงกันนะคะ ซึ่งการต่อแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยเดินทางไปในทิศเดียวนะคะ ลักษณะของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ ภาพก็มีประกอบอยู่แล้วในหน้า เก้าสิบหก นะคะ ซึ่งการต่อเซลล์ไฟฟ้าลักษณะนี้นะคะ เวลาที่เรานำเซลล์ไฟฟ้ามาต่อเนี่ยอันนี้นักเรียนก็คงจะทำเป็นกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันมากๆเลยนะคะ เวลาเราต่อเซลล์ไฟฟ้าเนี่ย เซลล์ไฟฟ้ามันมีสองขั้วใช่ไหมคะ ก็คือขั้วบวกกับขั้วลบ วิธีการต่อก็คือเราจะต่อ เอ่อขั้วต่างกันเนี่ยมาชนกันนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเราต่อขั้วเหมือนกันมาชนกันจะทำให้กระแสไฟฟ้ามันไม่เดินนะคะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานั้นทำงานไม่ได้นะคะวิธีการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมก็จะมาต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขั้วบวกชนกับขั้วลบขั้วบวกชนกับขั้วลบขั้วบวกชนกับขั้วลบแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะต่อกี่ก้อนกี่เซลล์ก็แล้วแต่นะคะแต่ต้องต่อขั้วต่างกันมาชนกันนะคะ เริ่มจากหนึ่งเซลล์สองเซลล์สามเซลล์นะคะนี่ก็คือเป็นการต่อเรียงกันเราเรียกว่าการต่อแบบอนุกรมนะคะซึ่งผลของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยค่ะมันจะทำให้มีพลังงานไฟฟ้าหรือแรงดันไฟฟ้าในวงจรเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ถ้าแรงดันไฟฟ้าในวงจรเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะมีผลยังไงนะคะไปดูกันต่อเลยการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะอย่างที่ทราบก็คือว่าเมื่อเรานำเซลล์ไฟฟ้าหลายเซลล์มาต่อเรียงกันเนี่ยหรือว่าต่อแบบอนุกรมเนี่ยมันก็จะทำให้แรงดันไฟฟ้าในวงจรหรือว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นพอพลังงานเพิ่มขึ้นมันก็ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะซึ่งถ้าเป็นหลอดไฟถ้าเรามาต่อโดยเอานำหลอดไฟมาเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยพอเรายิ่งเพิ่มเซลล์ไฟฟ้าเข้าไปต่อแบบอนุกรมมันก็จะทำให้หลอดไฟเนี่ยยิ่งสว่างมากขึ้นนะคะอย่างตัวอย่างหน้าเก้าสิบหกก็มีภาพให้นักเรียนดูนะคะการต่อเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์หลอดไฟก็จะสว่างระดับหนึ่งพอเราใส่เซลล์ไฟฟ้าเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเซลล์นะคะก็จะทำให้หลอดไฟสว่างเพิ่มขึ้นสามเซลล์ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอีกสี่เซลล์ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากไปอีกนะคะนี่ก็คือเป็นวิธีการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมซึ่งจะมีผลทำให้หลอดไฟฟ้าเนี่ยมันสว่างขึ้นหรือถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะหรือมันทำงานได้ดีกว่าใช้ถ่านก้อนเดียวนั่นเองหรือใช้เซลล์ไฟฟ้าก้อนเดียวนั่นเองนะคะ
อ่ะค่ะ
หรือถ้าเป็นกระบะถ่านกระบะถ่านเนี่ยไม่ได้มาต่อเรียงกันแบบนี้นะคะแต่วิธีการก็เหมือนกันนะคะก็คือถ้าเป็นกระบะถ่านเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ากระบะถ่านถ้าเราใส่ขั้วนะคะไม่ถูกเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็ทำงานไม่ได้หรือหลอดไฟเราก็ไม่สว่างนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีตัวที่ทำให้เราเออใส่สลับด้านกันก็เหมือนกับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเหมือนกันนะคะก็จะส่งผลทำให้หลอดไฟเนี่ยมันสว่างเพิ่มขึ้นนั่นเองแต่นะคะข้อควรระวังของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยก็คือห้ามเอาถ่านเก่ามาต่อรวมกับถ่านใหม่นะคะหรือห้ามเอาเซลล์ไฟฟ้าเก่ามาต่อรวมกับเซลล์ไฟฟ้าใหม่เพราะว่า อะไรเพราะว่าถ้าเราต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้กระแสไฟฟ้าในวงจรเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับเอ่อถ่านก้อนที่มันมีพลังงานน้อยที่สุดก็ทำให้หลอดไฟของเราแทนที่จะสว่างเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้สว่างน้อยลงนั่นเองนะคะอันนี้ก็ต้องควรระวังก็คือห้ามนำเซลล์ไฟฟ้าอันเก่ามาต่อรวมอันใหม่เพราะแทนที่หลอดไฟจะสว่างเพิ่มขึ้นมันก็จะสว่างน้อยลงนั่นเองนะคะ อ่ะไปดูกันต่อเลยค่ะ อ่ะมาพูดถึงเซลล์ไฟฟ้านิดหนึ่งนะคะเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้าแบบหนึ่งหรือว่าเป็นแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้ารูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งการทำงานของเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำงานโดยการเป็นโดยการใช้ปฏิกิริยาเคมีนะคะที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเนี่ยขึ้นมานะคะ ซึ่ง เซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์เนี่ยเวลาที่เราพาไปใช้เนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราซึ่งมันต้องการพลังงานไฟฟ้ามากกว่านั้นนะคะซึ่งเวลาที่เราต่อเนี่ยเราก็อาจจะต้องเพิ่มเซลล์ไฟฟ้าเข้าไปหรือเราเพิ่มเซลล์ไฟฟ้าโดยการต่อแบบอนุกรมเข้าไปนะคะซึ่งเซลล์ไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีหลากหลายชนิดมากมากมายเลยนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะก็จะเป็นพวกที่ใช้ในบ่อยมากที่สุดก็คือพวกเซลล์ไฟฟ้าแบบก้อนนะคะพวกนี้ก็จะใส่ในพวกรีโมทต่างๆนะคะก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะตามเราก็นำมาเลือกใช้ตามอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เรามีเลยนะคะ หรือ เซลล์ไฟฟ้าแบบก้อนเซลล์ไฟฟ้านี้ก็จะเจอในพวกฐานนาฬิกานะคะพวกนี้ก็จะใช้เซลล์ไฟฟ้าแบบกระดุมนะคะไม่ใช่แบบก้อนนะคะโทษทีแบบกระดุมนะคะก็จะใช้กับเอ่อไอ นาฬิกาข้อมืออะไรพวกนี้จะใช้เซลล์ไฟฟ้าแบบนี้นะคะ หรือถ้าแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดเนี่ยเราใช้เซลล์ไฟฟ้าอย่างเดียวก้อนเดียวไม่พอเราก็จำเป็นต้องเพิ่มเซลล์ไฟฟ้าเข้าไปนะคะซึ่งพอเพิ่มเซลล์ไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยเราจะเรียกใหม่ว่าแบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่ก็จะมีหลากหลายชนิดอย่างเช่นแบตเตอรี่รถยนต์นะคะหรือว่าพวกแบตเตอรี่เอ่อกล้องถ่ายรูปนะคะแบตเตอรี่เอ่อโทรศัพท์นะคะพวกนี้ก็จะ ใช้นะคะกำลังไฟฟ้ามากกว่านะคะมันก็จะเป็นการเพิ่มเซลล์ไฟฟ้าซึ่งต่อเข้าไปแบบอนุกรมนี่แหละนะคะเพิ่มเข้าไปแล้วก็พาไปใช้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะก็คือสามารถเก็บนะคะมีพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนั่นเองนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ถ้าพูดถึงนะคะการทำงานของเซลล์ไฟฟ้านะคะเซลล์ไฟฟ้าก็จะมีสองขั้วอย่างที่เราทราบนะคะก็คือจะมีขั้วบวกนะคะกับขั้วลบนะคะซึ่งการไหลของกระแสไฟฟ้าเนี่ยครูเคยเกริ่นไปแล้วด้วยนะคะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ เอ่อการไหลของกระแสไฟฟ้าเนี่ยอย่างที่ทราบนะคะกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะไหลจากขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าหรือขั้วบวกของแบตเตอรี่นะคะเข้าสู่นะคะหลอดไฟนะคะหรือเข้าสู่อุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะมันก็จะไหลออกจากอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราผ่านสายไฟนะคะแล้วก็เข้าสู่ขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้าหรือถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะไหลเวียนแบบนี้นะคะก็เป็นการไหลของกระแสไฟฟ้านะคะเมื่อเราต่อไฟฟ้าครบวงจรนะคะซึ่งก็อธิบายไปแล้วการต่อไฟฟ้าอย่างง่ายครบวงจรก็ต้องประกอบไปด้วยแหล่งกำเนิดนะคะสายไฟหรือลวดตัวนำนะคะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแบบนี้เป็นการต่อครบวงจรแล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถทบทวนได้นะคะในคลิปก่อนหน้าแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ดูคลิปนี้พร้อมๆกับในหนังสือไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ซึ่งเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ ต้องเกิดปฏิกิริยาเคมีถึงจะมีนะคะพลังงานไฟฟ้าให้เราใช้ได้ก็เป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเองซึ่งขยะหรือว่าเซลล์ไฟฟ้าเมื่อเราใช้หมดแล้วหรือเวลาที่มันหมดถ่านแล้วเนี่ยมันก็เป็นขยะอันตรายนะคะเพราะมันประกอบด้วยสารเคมีก็คือพวกตะกั่วกับแคดเมียมนะคะซึ่งเวลาทิ้งเนี่ยเราจะทิ้งสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยนะคะเราจะต้องทิ้งนะคะขยะนะคะในในถังขยะที่เป็นขยะประเภทอันตรายนะคะอย่าไปทิ้งรวมกับขยะอื่นเพราะเวลาพาไปกำจัดเนี่ยถ้ากำจัดรวมขยะอื่นเนี่ยมันจะเกิดอันตรายกับคนคนที่กำจัดแล้วก็เป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะนี้เวลาเอ่อถ่านถ่านไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่อะไรหมดเนี่ยก็อย่าทิ้งสุ่มสี่สุ่มห้ารวมกับขยะอื่นนะคะ อ่ะโอเคไปดูกันต่อเลยค่ะ สำหรับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมในชีวิตประจำวันเนี่ยนี้เชื่อเลยว่านักเรียนหลายๆคนนะคะเออรู้ อาจจะไม่รู้จักว่าเนี่ยเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมแต่เชื่อว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยผ่านนะคะเรื่องนี้มาแล้วกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งนะคะตัวอย่างการใช้เซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมก็อย่างเช่น เวลาที่เราจะใส่ถ่านไฟฉายนะคะอันนี้ที่นักเรียนใส่ถ่านหนึ่งก้อนถ่านสองก้อนเข้าไปในกระบอกไฟฉายก็เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมแล้วนะคะ หรือรถของเล่นในนี้นักเรียนผู้ชายหลายๆคนอาจจะเคยผ่านนะคะการเล่นเครื่องเล่นชนิดนี้มานะคะการใส่รีโมทนะคะควบคุมนะคะ รถของเล่นหรือว่าการใส่ถ่านในรถของเล่นเนี่ยก็จะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมด้วยเช่นเดียวกัน หรือยิ่งเข้าไปในชีวิตประจำวันเข้าไปอีกก็คือรีโมทต่างๆที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นรีโมททีวีรีโมทเครื่องปรับอากาศนะคะก็จะใส่ถ่านลงไปในนั้นใช่ไหมคะ เอ่ออย่างมากเนี่ยนักเรียนจะใส่ถ่านสองก้อนซึ่งการใส่ถ่านลงไปในนั้นก็จะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนอาจจะไม่เคยเอ่อได้ยินชื่อว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมแต่สิ่งที่นักเรียนใช้อยู่ในปัจจุบันในชีวิตประจำวันนั่นแหละค่ะก็คือเป็นเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันเลยนะคะการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะก็คือการนำเซลล์ไฟฟ้ามาต่อเรียงกันนั่นเองตั้งแต่หนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้กำลังไฟฟ้าเท่าไหร่นะคะ อ่ะสรุปนะคะ เรื่องที่เราเรียนวันนี้นะคะเรื่องที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วก็จะเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะแล้วก็เรื่องที่เราเรียนไปวันนี้ก็จะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะสำหรับเรื่องของวงจรไฟฟ้าใกล้ตัวหน่วยการเรียนรู้ที่สามเนี่ยเราจะมีด้วยกันสองเรื่องนะคะที่ยังเหลืออยู่ก็คือการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานนะคะรวมถึงตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าด้วยที่เรายังไม่ได้เรียนนะคะซึ่งหลังจากนี้เราจะเหลือเวลาเรียนประมาณสองคาบนะคะหลังจากนั้นเราก็จะสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเน้นย้ำให้นักเรียนที่ยังไม่สอบวัดหน่วยแล้วก็นักเรียนที่ไม่เคยฟังคลิปวิดีโอนะคะก็สามารถที่จะฟังทบทวนบทเรียนไปพร้อมๆกับในหนังสือเรียนได้แล้วนะตอนนี้นะคะอ่ะโอเคแล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะบ๊ายบาย